สวัสดีครับ บริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาอีกแล้วครับผม วันนี้มาพบกับเครื่องยนต์ยอดนิยมที่สุดในทศวรรษนี้หรือพศนี้เลยนะครับ นั่นคือ HINO พี สิบเอ็ด ซี นะครับ ปั๊มสาย สามร้อยยี่สิบ แรงม้าที่ตรงคัสซี แปดสิบห้า ของ HINO Mega หรือ แปดสิบเจ็ด นะครับ ของ HINO Mega นะครับ ที่สามารถเป็นรุ่นที่อัปเกรดจาก เอช โอ นะครับ หรือ เจ โอ นะครับมาเป็นตัวนี้ได้นะครับสำหรับท่านที่อยากแรงสุดสายและเป็นตัวเลือกที่นิยมที่สุดของชาวรถบรรทุกนะครับ ต้องเป็นตัวนี้ครับ พี สิบเอ็ด ซี ปั๊มสายนะครับ สามยี่เท่านั้นนะครับ เพราะว่านอกจากจะไม่ต้องดัดแปลงอะไรใดๆแล้วนะครับ ขาแท่นเครื่องตรงทุกอย่างนะครับ ท่อเทออะไรไม่ต้องดัดแปลงนะครับ จะเป็นสเปคตรงรุ่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเหมาะสมที่สุดนะครับ กับเครื่องยนต์คัดเกรดคุณภาพนะครับ ที่ทางเราคัดสรรมาให้อย่างดีนะครับ มาสิบตัวมาร้อยตัวดีแค่ตัวเดียวเราก็เก็บไว้แค่ตัวเดียวนะครับ อ่า นี่คือเครื่องยนต์คัดเกรดที่ร้านเรานะครับ ใช้ได้จริงนะครับ สินค้ามีรับประกันนะครับ จัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ใครอยากแรงนะครับ ต้องตัวนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมาสตาร์ทให้ชมกันครับ ไปอย่างไวๆเลยครับผม HINO พี สิบเอ็ด ซี นะครับ สามร้อยยี่สิบ แรงม้า ปั๊มสาย อ้าว เครื่องสภาพดีสุดๆนะครับ กับเครื่องยนต์คัดเกรดพรีเมียมที่ร้านเรานะครับ ใครกำลังมองหา พี สิบเอ็ด ซี ไม่ว่าจะระบบ common rail หรือปั๊มสายนะครับ ที่ร้านเรามีทั้งสิ้นนะครับ ช่างไฟเรามีพร้อมนะครับ สามารถอัปเกรดวางแทนได้ทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้คือตัวจบของทุกท่านนะครับ อ้าว เร่งหน่อยไหนเร่งในแบบเซียงกงสระบุรีนี้แบบหนักๆเลยนะครับ ได้ทุกรูปแบบนะครับ ใครอยากจะมาทดสอบเรียนเชิญครับ ของดีอยู่ที่นี่ทั้งนั้นนะครับผม เพราะเราคัดเกรดก่อนวางขายนะครับ เราจะได้มาเป็นที่แรกในการทดสอบนะครับ อ้าว เร่งอีกทีโอเคพ่อ อ่า เราพบกันที่เซียงกงสระบุรีเท่านั้นครับ ยินดีให้คำแนะนำและบริการทุกท่านครับผม